ห้า โครงการ Global เอ็ม ที ที่ช่วงนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่ในช่วงซีซั่นที่ สาม ใครอยากเติบโตกับหน้างานของบริษัทที่วาง vision การจ่ายที่สูง เป็นกลุ่ม High Standard ถ้าได้ไปทำงานต่างประเทศ แน่นอนสาย Global เหล่านี้จะวางการจ่าย หนึ่งร้อยเค บวกๆ แต่ถ้าได้ทำงานในประเทศ สายเหล่านี้ก็จะวางการจ่าย ห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยเค เช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นกลุ่ม Upper Level และถ้าไปต่างประเทศคือกลุ่มที่เรียกว่า High Standard เลยทีเดียวทีนี้มีอะไรบ้างฟังให้ดี ถ้าใครอยากที่จะเติบโตในหน้างานของการเป็น Management Trainee สามารถติดตามนะ กดไลค์ repost บอกต่อ เพราะมีคนอีกมากค่ะ ยังไม่รู้จัก Management Trainee ซึ่งจริงๆ แล้ว ห้า โครงการนี้มีอะไรเริ่มจากโครงการที่ หนึ่ง หนึ่ง โครงการ Management Trainee ของ Tok Tok Graduate Program หรือ จี บี เอส เปิดรับทุกปี และ Tok Tok ใครที่สมัครเข้าไปอยากโตสาย e-commerce นะคุณพลาดไม่ได้ เขาจะให้เราไปทำงานในกลุ่ม เอ พี เอ ซี หรือ Asia Pacific ไม่ได้ระบุประเทศ ไม่รู้ประเทศไหน ซึ่งเราจะมีโอกาสไปพัฒนา e-commerce นี่แหละ Social Media Platform ซึ่งผันตัวเป็น e-commerce ในหลากหลายประเทศ แต่ไม่รู้ว่าเป็นประเทศไหน ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าถ้าใครที่สมัครและผ่าน process การคัดเลือกกับเขาเนี่ยจะต้องเริ่มงานก็คือรอบเดือนกันยายน แปลว่าอะไร Final Year เด็กปี สี่ คนเรียนอยู่ปโทต่างประเทศยังสามารถสมัครได้ หรือใครเรียนอยู่ปโทนี่แหละในประเทศกำลังจะจบก็สมัครได้เช่นเดียวกัน ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่านี่คือหนึ่งโครงการ Management Trainee ที่เขาเปิดรับใครที่กำลัง process จริง ๆ แล้วเขา process ตลอดนะเขาไม่ได้คัดแค่ สองสาม เดือนแล้วปล่อยแต่เขาคัดไปตลอดจนถึงปีหน้าเลย ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่านี่คือหนึ่งโครงการ Management Trainee ที่เป็น global ที่กำลังรับ อีกหนึ่งโครงการ Management Trainee คือ เจ ดี อี พี หรือ Jacob Douwe Egberts เป็นผู้นำชั้นนำนะเกี่ยวกับชาและกาแฟระดับโลก ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าตัวอย่างสินค้าของเขาก็เช่นมอคโคนาถือว่าที่เรารู้จักกันดี ซึ่งมันมีหลายแบรนด์ที่อยู่ในของเขา ทีเนี้ยเขาเปิดรับ Management Trainee ชื่อว่า Global Management Trainee ไม่รู้ให้ไปทำที่ประเทศไหน แต่ให้ไป implement ด้านเกี่ยวกับสาย business มีอะไรบ้างมี Sales Marketing Logistics ถือว่าคือสายประมาณนี้ได้ไปทำหลายอย่างเพราะฉะนั้นจะบอกว่าถ้าใครอยากโตกับเขาก็พลาดไม่ได้ แต่ไม่รู้นะว่าให้ไปทำที่ไหนที่สำคัญคือ Final Year ปี สี่ สมัครได้เหมือนกันนะ เขาจะให้เริ่มงานคือรอบเดือนกันยาเช่นเดียวกัน อย่างที่พี่ลักษณ์บอกไว้ MT Global ชอบเปิดรับช่วงปลายปี และถ้าเราเข้าไปได้ทรายสัญญาเสร็จจะได้เริ่มงานจริงๆ คือเดือนกันยาในปีถัดไป เพราะฉะนั้น Final Year สมัครได้ และส่วนใหญ่เขารับคนที่จบมาจบใหม่ไม่เกิน สอง ปี นี่ก็เช่นเดียวกัน นี่คือหนึ่งโครงการ Management Trainee ที่ถ้าใครสนใจนะสมัครเข้าไปได้ เรื่อง process คัดเลือกพี่ลักษณ์เพิ่งทัน เจ ดี อี พี ในรอบปีนี้พี่ลักษณ์ไม่แน่ใจเลยว่า process ในการคัดเลือกจะมีอะไรบ้าง แต่คาดเดาว่าคงไม่หนีกว่ากันไปไหนคืออะไรบ้าง ส่วนใหญ่โครงการ MT Global ไม่ได้เน้นนะว่าเราจะต้องแบบมีสอบออนไลน์ assessment บางที่ไม่มีด้วยซ้ำที่นี่ไม่แน่ใจว่าจะมีไหม ถ้าไม่มีรอบถัดไปจะมีการ เอช อาร์ interview ถูกปะแล้วมีการทำ group group case study ทำงานกลุ่มแล้วก็มีfinal การสัมภาษณ์จะมีลักษณะนี้ โครงการที่ สาม โครงการ Management Trainee ที่เปิดมาคือ Henkel เนี่ย Henkel เปิดรับโครงการ Management Trainee สาย Commercial ซึ่งเขาเปิดชื่อว่า C นะ C Commercial Trainee ซึ่งเป็นเป็นเป็นโครงการ Management Trainee ที่ให้ไปทำสาย Commercial นั่นแหละ ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าแน่นอน เอส อี เอ คือ Southeast Asia แปลว่าได้ไปทำงานประเทศระดับนี้นะ แต่ไม่รู้ประเทศไหนเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าใครอยากเติบโตกับเขาพลาดไม่ได้ เขาวาง vision การจ่ายในระบบไว้คือ ห้าสิบเค บวกๆแต่ใดเชื่อว่า หากว่าได้ไปต่างประเทศเนี่ยวางการจ่ายเยอะกว่านี้อยู่แล้วนะ น่าจะเป็น ร้อยเค บวกๆถ้าได้ไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งโครงการที่น่าสนใจ ซึ่ง Henkel เนี่ยผลิตอะไรบ้าง เขาเป็นบริษัทชั้นนำด้านของตัวกาวในผลิตภัณฑ์ต่างๆ และรวมไปถึงว่าเขามีสินค้าเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคด้วย นี่ก็คือหนึ่งโครงการที่น่าสนใจ ซึ่งถ้าเป็น MT ที่เข้าไป จะได้ไปทำทั้งสองหน้างานเลยนะ cross chain function เพราะถ้าใครสนใจอันนี้ก็พลาดไม่ได้ที่ สี่ โครงการ management trainee ที่เราสามารถไปได้เช่นเดียวกันมีอะไรอีกบ้างพี่ลักล่าสุดของ เอ ดี เอ็ม นะ เอ ดี เอ็ม เป็นบริษัทข้ามชาติ ซึ่งเขาเป็นบริษัทชั้นนำด้านอาหารนะแล้วก็แบบชั้นนำจริงๆแบบหลายหลายอย่างมาก ซึ่งก็จะบอกว่าถ้าใครอยากโตกับเขาเนี่ยเราสามารถสมัครเข้าไปได้ของที่นี่เวลาไปพี่ลักจะบอกว่าของที่นี่ถ้าไปได้ฝึกในประเทศนะก็อาจจะวางการจ่ายอาจจะไม่ถึง ร้อยเค ก็ได้ แต่ถ้าเราได้ไปต่างประเทศเมื่อไหร่การวางการจ่ายค่อนข้างสูงมากๆ คือ ร้อยเค บวกๆและแต่ละปีก็รับไม่มาก ซึ่ง process ในการคัดเลือกจะเน้นการสัมภาษณ์คือสัมภาษณ์เดียว ไปทำงานกลุ่ม แล้วก็มีสัมภาษณ์ final ซึ่งที่นี่จะต้องไป final interview กันที่ประเทศสิงคโปร์เขาจะออกค่าตั๋วค่าเครื่องบินค่าที่พักทุกอย่างให้ นี่คือหนึ่งโครงการ Management Trainee ที่วางการจ่ายสูงมากๆนะ พี่ลักมองว่าเป็นหนึ่งโครงการที่แนะนำเลยทีเดียว ที่ ห้า เป็นโครงการ Management Trainee ของ ซี พี เอฟ เขาเปิดรับ Global Sourcing in ยู เอส เอ คือให้ไปทำงานที่อเมริกา ประเด็นก็คือว่าของกลุ่ม Global Sourcing ของเขาเนี่ยปกติโครงการส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ สองถึงสี่ ปี เวลาเราไปนะไป สองถึงสี่ ปี แน่นอนว่าเงินที่จ่ายถือว่ามันก็ขึ้นกับประเทศที่เราไปอยู่ ยู เอส เอ อเมริกาค่าครองชีพสูงอยู่แล้วแปลว่าอะไร แน่นอนว่าการวางการจ่ายให้เป็น global sourcing ก็น่าจะเยอะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจอยากเติบโต global ทำงาน global ทำงานต่างประเทศ ห้า โครงการนี้พลาดไม่ได้และที่สำคัญ final year เด็กปี สี่ ส่วนใหญ่แล้วสามารถสมัครได้หมดเลยเพราะว่ารอบเริ่มงานจริงๆของ global ส่วนใหญ่คือรอบปีหน้า เป็นช่วงเดือนกันยาหรือเร็วสุดอาจจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นหากอยากรู้ว่าเอ๊ะ MT โครงการไหนเริ่มเมื่อไหร่ให้ถาม เอช อาร์ นะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเขาให้เริ่มกันยาเขาจะเขียนไว้เลยว่าคุณได้เริ่มงานช่วงเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นทั้ง ห้า โครงการนี้ถ้าใครสนใจพลาดไม่ได้ ส่วนใครที่จะไปโครงการเหล่านี้เตรียมเองใช้คอร์สเรียนออนไลน์นะซึ่งเราจะสามารถรู้ได้ว่าในการไปสัมภาษณ์อะไรคือสิ่งที่กรรมการตามหา ในการทำงานกลุ่มจบตรงสายไม่ตรงสายไม่เกี่ยวเลย คุณต้องรู้ว่าต้องนำส่งอะไรสุดท้าย รอบ final ในการไป present สัมภาษณ์ เราก็ต้องรู้วิธีในการแบบใช้แววฉายแสงตัวเองออกมา ถ้าเรียนรู้เองสามารถใช้คอร์สเรียนออนไลน์ ส่วนใครที่อยากจะฝึกเพิ่มเติมสามารถฝึกได้จากไหนพี่ลักคลาสสอนสดนะ ใครอยาก all in MT มีหลายโครงการมาก แนะนำให้เรียนเป็นคลาสสอนสด สอนสดในรอบเดือนตุลาคมนี้เต็มแล้ว คุณจะสามารถเรียนได้คือรอบเดือนพฤศจิกายนเท่านั้น ต้อง book มาก่อนนะ เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่ารอบก็ใกล้จะเต็มแล้วพฤศจิกาถ้าใครจะเรียนคือตารางของพี่ลักจะรับได้เดือนหนึ่งแค่ประมาณแบบห้าท่านประมาณนี้ซึ่งในรอบเดือนพฤศจิกายนถ้าใครจะเรียนสามารถไป book รอบนั้นได้เลย ทั้งหมดทั้งมวลสามสามารถคือสอนสดจะมีอะไรบ้างพี่ลักมันมี five day กับ seven day ต่างกันยังไง five day ไม่มีสอนสอนสอบนะ เราสามารถปรับเป็นแบบเอาไปใช้ใน MT ที่ไม่เน้นสอบก็ได้ หรือถ้าเป็น seven day มันจะมีสอบ สอง วัน แล้วก็มีวิเคราะห์เคสเพิ่ม สามารถปรับคลาสรูปแบบตาม MT ที่เราจะไป ซึ่งถ้าเราจะไปหลายที่ก็ไม่แนะนำให้ปรับอะไรเรียนเป็น เซเว่น day พอไปได้เลย เพราะมันสามารถประยุกต์ใช้กับ MT ทุกที่ได้อยู่แล้ว ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าถ้าใครจะไปนะสามารถใช้การเรียนแบบ all in ได้คลาสเรียนทั้งหมดของพี่ลักษณ์สอนเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษทุกคนจะต้องไปเตรียมเองนะ เพราะว่าส่วนใหญ่น้องๆที่มาเรียนจบอินเตอร์จบต่างประเทศกันอยู่แล้ว แปลว่าอะไรคุณแค่ต้องรู้หลักการว่าเขากำลังตามหาอะไร ต้องนำส่งด้วยไหวพริบระดับไหน ด้วยอะไรที่กรรมการกำลังมองเห็นอะไรบ้างที่เราสามารถพับปรับเปลี่ยนพลิกแพลงได้อยู่ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับพวกเรานะ อยากที่จะ all in แบบไหนสามารถปรึกษาเข้ามาเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ